สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพร้อมกับความ ความน่าเกลียด น่ากลัว น่าขยะแขยง ขออภัยในความ น่าเกลียด น่ากลัวนะ ความทุเรศ อันนี้เป็นเล็บเล็บเท้าของคนที่ตัดผักบุ้ง แล้วไม่ยอมใส่ ชุดหมี ชุดกันน้ำ หรือถุงเท้า เนาะ แล้วก็มือ นี่ก็คือมือที่ไม่สวมถุงมือ ถุงมือก็คือถุงมือหมอหรือหรือว่าถุงมือผ้า แต่ถุงมือผ้าเล็บก็ดำมั่งนะ แต่ถ้าสวมถุงมือหมออะคู่ละห้าบาทอันนั้นอะเล็บจะไม่ดำ แต่ทีนี้ว่ามันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน ตัวเราเองเนี่ยถ้าเราใส่ก็คือเรากำผักไม่ถนัดแล้วมันจะช้า เวลาตัดเล็บก็ไม่ตัดให้มันถึงเนื้อเหลือไว้หน่อยนึง เพราะว่าเวลาไปกำเนี่ยอย่างเล็บเนี่ยเขากินเข้าเข้าเนื้อไปเลย คือเขากินเล็บแหว่งไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ เหลือไว้หน่อยนึง วิธีแก้ ก็คือใส่ถุงมือ สวมถุงมือ ซื้อถุงมือมาใส่ อืม ส่วนเล็บเท้า เล็บเท้าสังเกตเล็บนี้ เล็บนี้ก็คือเล็บหายไปเลยเนาะ ก็คือขี้โคลนเข้า ขี้โคลนเข้าแล้วมัน มันเผยอ มันเผยอเสร็จแล้วมันปวด เราก็ต้องตัด ตัดออกให้เตียนเลย ให้ ให้กุด เล็บเท้าเนี่ยตัดกุดได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเล็บมือตัดกุดไม่ได้ เนี่ย อันเนี้ยก็คือตัดกุดเลย เป็นเฉพาะเล็บนี้เนาะ ส่วนนิ้วนี้ นิ้วนี้ยังเหมือนเดิม อันนี้ยังเหมือนเดิม ส่วนนิ้วก้อยนี่มันเล็กอยู่แล้ว แล้วก็มานิ้วโป้ง นิ้วโป้งจะน่าเกลียดมาก ก็คือเนี่ยเนี่ยสังเกตดูนะทุกคน เนี่ยดำๆเนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดเขายาวแล้วเราต้องรีบตัดออกนะ เพราะว่าข้างในมันคือขี้โคลนเนี่ย เนี่ยข้างในมันคือขี้โคลน ถ้าเราไม่รีบตัดออกมันจะกินลึกๆๆๆๆเข้ามา เคยเล็บหลุดไปแล้วครั้งหนึ่งคือขี้โคลนกินหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยที่บวมๆแดงๆข้างๆนี้เนาะ นี่ตรงที่นิ้วชี้อยู่เนี่ย ตรงเนี้ยก็คือแงะไปเมื่อวานขี้โคลนมันเข้าแล้วมันปวดมันนอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องแงะแล้วก็อัดน้ำเกลือเข้าไป แต่ทีนี้ว่าเมื่อคืนแงะแล้ว แต่ตอนเช้ามาก็ต้องมาตัดอยู่ดี มันก็เลยปวดอีก เดี๋ยวก็แงะแล้วก็ไปอาบน้ำเนาะ นี่มันก็จะเป็นหนัง หนังแข็งๆ หนังดำๆ แล้วก็เนี่ยลอก ขี้โคลนเข้าหมดทั้งข้างนี่คือเข้าหมด อันนี้วิธีแก้ก็ ก็คือซื้อชุดหมีมาใส่ ชุดหมีกันน้ำเลย จะครึ่งตัวจะเต็มตัวก็แล้วแต่สะดวกเนาะ ชุดละสามสี่ร้อย แต่ถ้าใส่ถุงเท้าผ้า ถุงเท้าผ้ามาธรรมดา อ่า เล็บ เล็บก็จะ จะ จะ จะบอกไงอะ เล็บจะไม่กุดอย่างเงี้ย ก็คือขี้โคลนจะไม่เข้าเยอะ แต่ก็เข้า เล็บก็เหลือง ถ้าเป็นถุงเท้าผ้าธรรมดานะ ทางที่ดีก็คือชุดหมี แต่ว่ามันจะแพงหน่อยแค่นั้นเอง ก็เวลา ตัดผักเสร็จแล้วก็ถอดล้าง แล้วก็ตากในที่ร่ม มันก็จะใช้ได้นาน ส่วนวันนี้เราจะตัดตรงนี้ เพราะว่า เนี่ยนิ้วชี้ตรงข้างนี้นะ ข้างนี้ก็คือขี้โคลนเข้าแล้วปวด เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตัดออก ไม่งั้นพรุ่งนี้มันจะกัดหนอง มาดูกันว่ามันเป็นยังไง นี่ถือกล้องเองไม่มีใครถ่ายให้ เนี่ยแงะแงะเข้าข้างๆนี้ แงะเข้าข้างๆนี้ กรรไกรตัดเล็บมันจะเป็นปากแหลมๆหน่อย แงะลงมาสุดเลย จิ้มลงไปให้สุด เนี่ยเห็นปะ จิ้มลงไปสุด สุดแล้วนะ จิ้มลงไปสุดแล้วนะ กดลงไปให้สุดเลย แล้วก็หนีบ นี่ก็นี่คือยังไม่สุดนะ ยังได้อีก อืม นี่สุดแล้ว อ่ะ เนี่ยง้างออกมา เห็นปะ เนี่ย นี่คือสุดแล้ว อ่ะ แล้วก็ง้างมาเนี่ย เลือดออกแหละ แล้วก็ดึงออกได้เลย เดี๋ยวนะ มัน มันเห็นไม่ค่อยชัด อ่า นิ้วมือบังแล้ว นิ้วมือบังตัวเอง นี่เลือด เลือดออกมาแล้วนะ เห็นแง่งไหม เนี่ย ตัดอย่างนี้เลย ตัดให้สุด ทีนี้ก็จะเอาออกแล้วนะ มันจะเจ็บเจ็บหน่อย แต่ว่าพอเราเอาออกแล้วอ่ะ มันจะหายปวด เห็นเลือด เลือดนิดหน่อย กล้องมันไม่โฟกัส อืม นี่คือออกแล้ว นี่ แค่นี้แหละทุกคนนี่ ติ่งน้อยๆเนี่ยแหละ เนี่ยติ่งน้อยๆเนี่ยแหละเนี่ย แก้วเอาทิชชู่ให้แม่แผ่นหนึ่งในกระเป๋า
วันไหน
อยู่ในกระเป๋าแขวนอยู่ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็จะหายปวด นี่นะ จะให้ดูชัดๆมันจะได้เห็น นี่มันแค่นี้เองเนี่ย มันจะเป็นแหลมๆ เนี่ยที่ทำให้เราปวด มันคล้ายๆเล็บขบ แต่คือมันไม่ได้ขบ คือขี้โคลนเข้าไปข้างใน แล้วก็ต้องตัดมุมมันออก ทีนี้เราก็แงะขี้โคลนออกแล้วก็ ล้างน้ำเกลือ อีกสักประมาณวันสองวันมันก็จะหายปวด ถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยคืนนี้ก็คือจะกัดหนองเลย จะเป็นหนองแล้วก็จะบวม ถ้ารู้สึกแบบเจ็บๆนิดๆก็คือต้องตัดออกเนาะ เลือดมันก็จะไม่ได้ออกมากนะ มันจะออกแค่นี้แหละ เนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นหนองนี่น่าจะเป็นหนองแล้วด้วยแหละเนี่ย เห็นป่ะน้ำ น้ำมันจะใสๆหน่อย เนี่ย แล้วก็จะมีขี้โคลนอะไรออกมา ก็จะประมาณนี้ แต่ข้างข้างนี้คือไม่เจ็บก็ไม่ต้องตัดก็ได้ แต่อันนี้ก็คือขี้โคลนเข้าแต่เขาไม่เจ็บไง เราก็เลยไม่ตัด มันไม่มีเลือดนะ มันเป็นน้ำหนองประมาณน้ำหนองประมาณนั้นแหละ อ่า ใช่ น่า น่าจะเป็น น่าจะกัดหนองแล้วแหละ น่าจะกัดหนอง ถ้า นี่ ถ้ามันยังมีตออยู่ก็งัดออกได้นะ แงะออกเลย เพราะว่ามันไม่เชิงเป็นอะไรนะ มันไม่เชิงเป็นเล็บขบอะ มันเป็นขี้โคลนเข้าเพราะนั้นเราก็ต้องเอาออก เพราะว่า คือมันกินเข้าไปในเนื้อแล้วอะ เราต้องตัดออกอยู่ดี มันเป็นโพรงข้างใน ถ้าเราเก็บไว้เราก็ปวด เราต้องเอาออกเนาะ นี่ ตรงนี้เป็นขี้โคลนเห็นดำๆไหม นี่แหละจะต้องแงะตรงนี้ออก แงะขี้โคลนออก แล้วก็ล้างน้ำเกลือ นี่แหละ เล็บมันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเล็บนี้ก็คือเขาไม่มีเลย เขาหายไปเลย เนี่ยตรงมุมเขาก็ไม่มี เขาเหลือตรงนี้น้อยนึง เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากให้เล็บสวยเท้าสวยก็ไปซื้อชุดหมีมาใส่ ลงทุนนิดนึง ก็ใส่ได้เป็นปีแหละ แล้วก็ส้นเท้า นี่ มันก็น่าเกลียดแหละ มัน มันไม่ได้แตกเยอะ มันไม่ได้แตกลึก แต่ว่า มันดำอ่ะ มันดำยางผักบุ้ง เนี่ย ถ้ามีบูทเวลานั่งกำผักบุ้งใส่บูทได้ บูทข้อสั้น เท้าเราจะไม่เปียก คืออันนี้คือความมักง่าย คือความขี้เกียจ คือจะเอาเร็วแต่ แต่ไม่รักษาตัวเอง คือตรงนี้คือ คือแสบนะ เดิน เดินย่ำหินไม่ได้ คือเท้าบางมาก เห็นแบบนี้คือเท้าบาง เนี่ยถ้าเราก็เกิดลูก ลูกสาวมาแงะนะ ลูกสาวเล็บแงะนะ นี่ก็คือเลือดซิบเลยแหละ ก็คือเข้าเนื้อเลย คือมันบางเนี่ย นี่คือบางมาก ไม่ได้หนานะทุกคนเห็นแบบนี้คือเหมือนมันหนาจริงๆ คือมันบางนะ ถ้าลูกสาวมาแงะนี่คือเลือดออกเลย นี่คือแงะไม่ได้ เป็น เป็นเท้าแตกที่แงะไม่ได้ เท้าก็จะประมาณนี้ แบบนี้ก็จะเป็นน้ำกัด เนาะ น้ำกัดเท้า แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นดินทรายหรือเป็นที่อื่นน่ะน้ำจะกัดไหมเนาะ อันนี้เราทำที่นครปฐมน้ำดินบ้านเรามันเป็นเหมือนดินเหนียวอะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับน้ำด้วยแหละ น้ำเราไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ มีจอกมีแหนอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ มาดูแผลเรา มันก็ไม่มีอะไรแล้วมันไม่มันไม่มีอะไรไหลแล้วแหละ มันก็มีแค่นี้ เนี่ย น่าจะกัดน่าจะเริ่มกัดหนอง แต่หนองยังไม่ขุ่นเนาะ โอเค เดี๋ยวก็ล้างทำความสะอาดแผล อันนี้อันนี้ทิชชู่ติด เนาะถ้ามันยังมีรากอยู่ก็แงะได้ แงะออกไปเลย ทีเนี้ยเวลาเราอาบน้ำใช่ป่ะเราก็ใช้ไอ้เนี่ยฝักบัวฉีดไปเลยแม่งก็เปิดใส่ก๊อกน้ำใส่แรงๆมันก็หลุดออก คลิปนี้ก็ถ้าใครดูก็ถ้าไม่อยากเล็บขี้เลมือขี้เลก็ ใส่ชุดหมีแล้วก็ใส่ ถุงมือเนาะแล้วแต่ถนัด เราใส่ไม่ได้คือถ้าเราใส่แล้วเราจะกำผักไม่ทันพ่อค้า โอเคเนาะทุกคนเนาะอันนี้แงะแงะข้างเดียวนะเพราะว่าเจ็บข้างเดียวเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็เป็นอันนี้ข้างขวา นี่เห็นปะ เหมือนกันเด้เลย แล้วแอนเนี่ยนะเล็บตรงนี้แอนคือเล็บมันเสีย นี่อันนี้เราเพิ่งตัดเราตัดไปแล้วนี่หายแล้วนี่ ตัดคล้ายๆเล็บเมื่อกี้เลย เห็นปะ คือหายเจ็บแล้ว เนี่ยไม่มีอันไหนเจ็บ ถ้ามันเจ็บมันถ้ามันบวมมันจะเป็นจะเป็นตึงๆเงาๆเวลาเราเดินกดเท้าลงไปมันก็จะสะกิดจี๊ดๆหน่อย เนี่ยอันนี้เราก็แงะแล้วเนี่ยเนี่ยไอ้บวมๆเนี่ย แงะแล้วแต่จริงๆเล็บไม่ขบ ขี้โคลนเข้ามาเลยกลายเป็นเล็บขบเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยไปข้างนอกก็ ใส่ถุงเท้าเพราะว่าอายเขา ส่วนเล็บมือเดี๋ยวจะล้างให้ดูว่ามันล้างแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะล้างเนาะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ รักษาสุขภาพเล็บกันบ๊ายบาย